素叻他尼府。大家好，我叫พิชญานิน โชติพันธ์，我的汉语名字叫陈婉莹，我是泰国酸素南他皇家大学人文学科与社会学院汉语专业的学生，学号是六幺幺二三四零三零二八。素叻他尼府是我的家乡，位于泰国南部，毗邻该省春蓬府、拉廊府、攀牙府、蒋米府、洛坤府，是介于泰国湾并安达曼海。这是南方著名的省份之一。该省有一百八岛屿，有许多游客的岛屿，苏梅岛、帕岸岛、龟岛等，充许游客大量到这儿的节日是 Full Moon Party，这是在满月那天举行的节日。客蜂拥而至参加了这个节日。这不仅有美丽的岛屿，而今还有有趣的水坝，就是修兰水坝，素有泰国小桂林之称。这是一个影响游客注意的地方。สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมีสถานที่พักสำหรับผู้ที่สนใจมาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เขื่อนเชี่ยวหลานเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานี เดิมทีเป็นแค่อุทยานที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการผลิตกระแสไฟฟ้า เพราะเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ที่ใช้น้ำในการผลิตกระแสไฟฟ้าให้แก่ชาวสุราษฎร์ธานี แต่ปัจจุบันได้มีที่พักให้กับนักท่องเที่ยวได้มาดื่มด่ำธรรมชาติ มีล่องแก่ง เที่ยวชมเกาะต่างๆ และวันนี้ดิฉันมีโรงแรมมาแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจมาสัมผัสธรรมชาติ ชมเขาล่องเรือชมเกาะ ที่นี่เป็นทางเลือกหนึ่ง นั่นก็คือโรงแรมคาริโก้ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สองเก้าเก้าทับเจ็ด ตำบลเขาพัง อำเภอตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ที่นี่เป็นโรงแรมแบบบ้านพักคนละหลัง มีความเป็นส่วนตัวและสะดวกสบาย มีอาหารเช้าพร้อมเสิร์ฟ แถมที่นั่งรับประทานอาหารแบบซีวิว มองเห็นป่าเห็นเขา และในตอนเช้าตอนเย็นท่านสามารถดูพระอาทิตย์ขึ้นและตกได้ที่หน้าระเบียง นอกจากนั้นนะคะยังมีอ่างจาอ่างจากุชชี่อยู่หน้าห้องพัก แถมมีเตียงขนาดใหญ่ โรงแรมนี้มีบ้านพักเพียงแค่สิบหลังเท่านั้นค่ะ เน้นการให้บริการลูกค้าอย่างทั่วถึง แถมราคาจับต้องได้ เหมาะสำหรับคู่รัก ครอบครัว เพื่อน อย่างที่เขาบอกจ่ายหลักพันวิวหลักล้าน สำหรับท่านที่ต้องการจองนะคะ สามารถจองผ่านเว็บ Agoda Traveloka และยังสามารถโทรได้ รายละเอียดเบอร์โทรดิฉันจะทิ้งไว้ด้านล่างถ้า ต้องการจะเข้าพักกรุณาจองล่วงหน้าอย่างน้อย สาม วันค่ะ รูปแบบการชำระเงินสามารถจ่ายเป็นแบบเคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือบัตรเครดิตได้สะดวกมากๆจริงๆ และดิฉันอยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้ที่พัก ที่แรกคือท่าเรือ นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นเรือเพื่อชมเกาะต่างๆ ที่อยู่ภายในเขื่อนได้ ที่สองคือสันเขื่อน บริเวณนี้ท่านสามารถถ่ายรูปชมวิวทิวทัศน์ได้ที่นี่ ที่สามนะคะเป็นภูเขารูปหัวใจค่ะ เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง โดยภูเขาเป็นรูปหัวใจที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และยังลานแขวนที่เหมาะสำหรับการถ่ายรูป นี่เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะคะ ที่ได้ guideline ให้ท่านได้เลือกเข้าพักสำหรับท่านที่ต้องการจะมาพักผ่อนที่จังหวัดแห่งนี้ และถ้าท่านมีเวลาว่างดิฉันอยากจะให้ทุกท่านได้ลงมาที่ภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ รับรองจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ